มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้ายูทูบเบอร์ทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้อาหารตอนเย็นพี่ตู่จ้า ผัดเผ็ดปลาหมึก ใส่ถั่วใส่ นี่พริกไทยอ่อน เสร็จละ มาทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ให้เห็นหน้าหน่อย โอ้ยพี่ตู่จาม เพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า เพื่อนๆทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ก็ผัดเผ็ดปลาหมึกจ้ะเพื่อนๆจ๋า จามจามจนจมูกนี่แดงเลยเนี่ย ทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันจ้ะ จะเสร็จแล้ว มีอะไรอ่ะ นี่ มีน้ำมันหอย น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผัดเผ็ดต้องผัดหวานหน่อย 2-3 จอก ผงนัวจ้ะ ขาดไม่ได้ ช้อนชาเล็กๆนะจ๊ะ 2 ช้อนจ้ะ โอ้ย สมกับผัดเผ็ดเลย ผัดเผ็ดพริกแกง พริกแกงกับพริกสดจ้ะ พี่ตู่จะทำแบบนี้แหละ ขอจามก่อนนะเพื่อนๆ ขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะ สมก็ผัดเผ็ดเลย เสร็จแล้ว ดู น่าทานด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย ผัดกับพริกไทยอ่อน แซ่บๆ มะเขือ นี่ กลัวไม่เผ็ดใส่มันลงไปอีก นี่ ยกเลย จบเลยจบเลย ชิมแป๊บนึง ก็มีใบมะกรูดนั่นแหละเพื่อนๆมะเขือนิดหน่อย โอ้ยแซ่บ โอ้ย เสร็จแล้วจ้ะ น่าทานไหม ผัดเผ็ดปลาหมึกจ้า ทั้งหนวดทั้งตัวปลาหมึกสดๆจ้ะ ออกไปซื้อมาจ้ะ โอ้ย ข้าวร้อนๆ ไฟออกเสร็จแล้วจ้า นี่ อุ้ยควันเข้าโทรศัพท์ นี่พริกไทยอ่อนจ้ะ สุดยอดเลย มาเลยเนี่ยมาทานด้วยกันเนี่ย นะ พี่ตูจะตายนี่มันผัดของเผ็ดๆนะ มะเขือ นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า หนวดปลาหมึกกรอบๆโอ้ยเจ็บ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  เป็นไง น่าทานไหม ผัดเผ็ดปลาหมึกจ้ะ หนวดปลาหมึก ปลาหมึกสดๆ 6 โมงเย็นนะเนี่ยเพื่อนๆ มันก็ยังมืดไปเลยเนี่ย 6 โมงนะนี่ ยังไม่มืดเท่าไหร่เนี่ย ปลาหมึกสองตัวตัวใหญ่ๆ สำเร็จแล้วจ้ะ ใบมะกรูดก็ติดอยู่เนี่ย โอ้ยหนอ สองตัวใหญ่ๆ พอผัดมาแล้วก็ เดี๋ยวเช็ดหน่อยนะเพื่อนๆมันกระเด็น จ้านะจ๊ะ ใครอยากมาทานด้วยก็เชิญมาเลยนะจ๊ะ พริกไทยอ่อน สำเร็จแล้วจ้ะ ใส่ใบมะกรูดด้วย นี่ ไหม ผัดเผ็ดปลาหมึกจ้า ใส่มะเขือ มะเขือใส่หน่อยเดียว อยากทานปลาหมึกเยอะๆ เผ็ดๆ นี่ข้าวหนึ่งจานจ้ะ นะจ๊ะ มาเลยนะจ๊ะ มาทานด้วยกันจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ ทำอาหารให้ดูกันว่าวันนี้พี่ตู่จะทานอะไรเอ่ย ผัดเผ็ดจ้า ของเผ็ดๆ แซ่บๆ ข้าวร้อนๆ นะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วชมคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ มันจะมืดหน่อย โทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะ ต้องขออภัยโทษด้วยนะเพื่อนๆ จ้า อยู่ๆ มันก็ดำปี๋ อยู่ๆ มันก็ดี โอเคจ้า บ๊ายบาย